ครับ สวัสดีครับ ห่างหายไปโดนเติบ มื้อนี้มาแก้งานในครับ มาแก้งานดอกซ่อมควันขาวเพิ่นว่า สาเหตุแกะมา <laughs> ประเกียนใส่ อันแรกประเกียน เอ๊ะ สร้างกันไหม ไม่ติดต่อ ประเกียนครับ อ้วนซีลคาบู ใส่ข้อ ดีดลงครับ ลงเครื่อง ลงลูกสูบ อีกสาเหตุ อีกอย่างครับ สึกสองตัว สามตัว กับลูกสูบ ลูกสูบก็บ่เป็นหยังครับ แหวนหลวม บ่ลาย ให้เขาไปกวนนะ เขาใส่เรียงแหวน เขาใส่ปากแหวน
จมเรื่องกับเลย
ปากแหวนเขาเรียงกันชิดกันครับ เรียงกันจังซี่เลย เฮ็ดให้ควันขาวนะครับ กำลังอัดกระบง แหวนหลวมไว้ครับ ก็อีกสาเหตุหนึ่ง สเตอร์โซ่ราวลิ้น ตั้งบ่ตรงมาดจานไฟ เขาเฮ็ดได้จั่งใด สตาร์ทติดมา ผมก็บ่เข้าใจ มาร์กจานไฟกับสเตอร์โซ่ราวลิ้น ตั้งมาร์กบ่ได้ครับ เคลื่อน แต่ว่าเขาตั้งได้อยู่ หลายสาเหตุ สอง สาม สามสาเหตุครับ นี่มาแชร์ประสบการณ์ซื่อครับ ห่างหายไปนาน เป็นเดือนเนาะ ตั้งแต่เกี่ยวข้าวหน้าปีไปว่าหั่น ครับ ก็ขอจบครับ สาเหตุในควันขาวครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ผมแหน่ครับ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปแหน่ ไอ้นายนั่นก็แชร์คลิปให้แหน่ ช่างครับ ผู้ช่วยช่าง เวฟ 100 เอามาซ่อมเองครับ บดวาล์วอยู่ โอ้ย วิธีบดวาล์วเลย บดว่าวครับสเต็ป นี่บดเรียบร้อยไปแล้ว ครับ ต่าง กับช่องติ ช่าง YouTube ครับฝากกดติดตามกดไลค์ กดซับตะไคร้นั่นไหมครับ สวัสดีครับผม